สวัสดีครับผม สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ เสียวสันหลังนิดหน่อยครับ เนี่ยทางไปนาครับเมื่อนี้ ภาษาบ้านผมก็เขาเรียกว่าไปสามเขาครับ ไป สามมองมันบ่เกิดครับ เกิดแน่บ่เกิดแน่ก็ ไปสามครับ ไปวานใหม่ ภาษาไทยก็สิบอกว่าไปซ่อมข้าวครับ ประมาณนี้ครับ อันนี้ก็จะเป็นเม่น เม่นใหม่ครับกำลังสร้าง อันนี้ไปทางเขาหน้าครับก็สิเสียวสันหลังแหน่จักหน่อยครับ เดี๋ยวว่าไป ทุ่งนาเลยครับ ว้า โอเคครับ ตอนนี้เราก็มาถึงทุ่งนาเรียบร้อยแล้ว อันนี้ก็จะเป็นนาลุงนะ สงสัยมันไม่เกิดครับ นี่แกซ่อมใหม่หมดเลย ตรงนี้ไม่เกิด อันนี้เกิดบ้างไม่เกิดบ้างครับ ซ่อมเป็นจุดๆ โอ้ ไอ้นี่คือขี้ลายครับ มันบ่เกิดไห้เลยครับ อันนี้ก็ เกิดแน่ ซ่อมแน่ครับ สามแน่ครับ โอ้ย มันเป็นน้ำหยังครับ เป็นน้ำเขาปลูกบ่ผมว่า เนาะ อาจจะเป็นกับเขาปลูกครับ นี่ อันนี้ก็สิหน้า แม่ผมครับต่อทางหน้านี่ เอามันก็เกิดดีอยู่เด้ เดี๋ยวไปเบิ่งหมองเพิ่น ซ่อมเป็นหยังหมองเพิ่นสามมันคือบ่เกิดครับ ผมมันคือเดินเดินจังซี่ โอ้ยเกิดอยู่ แต่ว่าบ่ค่อยหนาครับ อืมมองนั้นเป็นเดือนเลยครับ วัวให้นี่กีฬาแห้งครับ เออนี่ น่าอันนี้ไถ ห้องนี้ไถ คือขี้ร้ายใช่ไหมห้องนี้ เป็นกับข้าวปลูกบ่ อืมข้าวปลูกอันเดียวกันเบิด เอาห้องนี้ไถเลยนี่ ห้องนี้ไถ ห้องใดปันเบิ่งส่งขึ้นงามอยู่ครับ ห้องไถบ่ค่อยขึ้น มันบ่ซุ่มบ่ อันนี้สามเบิดห้องเลยติ นี่ครับห้องใดปั่นกับสีขึ้นดีอยู่ครับ โอ้หนาตึบเลยเหมือนกัน อันนี้ ห้องนั้นปั่นสองเทียครับ ตอนตอนวานก็ไถ ไถกบ ที่นี่หญ้าบ่ตาย มื้อหลัง สามสี่มื้อหลังมาปั่นต่อครับ ปั่นหญ้า นี่ เขียวขึ้นดีครับ ห้องนั้นสิเป็นห้อง ติดสระเวลาสูบปลาก็สิสูบขวมมาห้องนี้ครับ ตะกี้มีกกแต้ใหญ่อยู่ตรงนี้ครับ เนี่ยอยู่เลยเลยกกนี้ไป ผู้เฒ่ามาไถนาอยู่ ผู้เฒ่าไถนาอยู่นี่แหละครับห้องนี้แหละ ฟ้าผ่า ฟ้าผ่าใส่กกแต้ พอแต่ฟ้าผ่าปุ๊บเพิ่นขี่รถไถเข้าบ้านเลยครับ <laughs> แล้วบัดนี้ก็กกแต้ก็ตายเลย มันปี น่าจะปีที่แล้วครับบ่ปีที่แล้วก็ปีปีก่อน อ่าโอเคครับผม เดี๋ยวผมสิลงไปปั่น นี่ครับติดโรตารี่มาครับ โอเคครับเดี๋ยวเราจะไปปั่นกันเลย เร็ว ใช้เม็ดเข่าก็ไม่เห็นเม็ดเข่า โอเคนะครับรอบ พี ที โอ ก็จะ ผมจะใช้รอบนี้นะครับ ตอนนี้ก็จะเป็นสองเพลา ส่วนหางก็ลงตรงนี้นะครับ ลงเกือบสุดเลย ตอนนี้ก็อยู่ประมาณ เลขเก้าครับ อันนี้สวิตช์หาง นี่ ตรงนี้เป็นคลัตช์ โอเค ไปกันเลย ขอบครับ เก็บขอบก่อน เดี๋ยวเราคอยไปเล่นตรงกลางครับ เอ้ามันไม่ค่อยเข้าเท่าไหร่ เอาสีแดงลงหน่อย โอเคครับเล่นข้างๆสัก สองรอบแล้วก็ไปเล่นตรงกลาง รอบอ่า นิวฮอลแลนด์ก็จะมีอยู่รอบเดียวนะครับ ก็จะเป็นห้าร้อยสี่สิบรอบ ครับตอนนี้เล่นตรงกลางครับวนออกที่นี่ครับ
อ่าโอเคครับก็จะวนในลักษณะนี้นะครับ วนออกนอกวนไปเรื่อยๆนะครับ อาจจะไม่ค่อยละเอียดเท่าไหร่นะครับเพราะว่ารอบของอ่า ของนิวฮอลแลนด์นะครับ รอบ พี ที โอ ของนิวฮอลแลนด์ค่อนข้างจะช้านะครับ ถ้าจะให้ดีก็ ใช้รอบเครื่องที่สูงแล้วก็ ไปช้าๆพอครับ โอ้ยออกไหม ผู้เฒ่ากับว่าไม่เลี้ยวจะที่แหลกนี่ครับ ก็ขวางทางรถอยู่ ขึ้นหลาย ก็จะ ผมก็จะตีลักษณะอย่างนี้ครับถ้า ไม่ว่าจะเปิด หน้างานใหม่วิ่งใหม่ก็จะตีลักษณะนี้นะครับเก็บ เก็บรอบสองรอบนะครับเก็บมุม แล้วก็จะ เล่นไส้กลางครับแล้วก็วนออก โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับอย่าลืมฝากกดติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับ